Why Must Have สัปดาห์นี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในย่านบางนาสุวรรณภูมิฮะที่นี่คือแถวซอยกิ่งแก้ว 29 นะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการทาวน์โฮมที่มีความเป็นกลิ่นอาย modern สแกนดิเนเวียนโครงการ Sense บางนาสุวรรณภูมิจากบริษัท Real Asset Development นะฮะรูปแบบโครงการเนี่ยเขาบอกว่านำเสนอความเป็น Active Wellness ให้กับผู้อยู่อาศัย แล้วก็ยังได้ความเป็นกลิ่นอายแบบ modern สแกนดิเนเวียนที่เรียบแต่หรูและก็ดูดีมากๆเลยนะฮะรูปแบบโครงการมีความน่าสนใจมากเนี่ยเดี๋ยวตามผมไปดูข้างในกันได้เลยครับ ครับตัวโครงการเองเนี่ยเขาเข้ามาจากซอยกิ่งแก้ว 29 เนี่ยประมาณสัก 680 เมตรนะฮะที่ดินโครงการเนี่ยประมาณสัก 23 ไร่นะฮะแต่ตั้งแต่ปากซอยกิ่งแก้ว 29 มาเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยตลอดทางเนี่ยเขาจะมี jogging track มาตลอดทางเพราะฉะนั้นถ้าภายในโครงการเองเนี่ยเขาก็มีสนามเด็กเล่นที่เป็น playground แบบนี้นะแล้วก็มีส่วนที่เป็น jogging track รอบๆตรงนี้ประมาณสัก 300 เมตรแต่ถ้าใครวิ่งไม่จุใจนะวิ่งจากตัวโครงการเนี่ยออกไปทางด้านหน้าปากซอยเนี่ย680 เมตรก็จะมี jogging track เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะปลอดภัยมากๆแน่ๆนะครับตัวโครงการเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าประตูทางเข้าเนี่ยที่เป็นตัวป้อมรปภนะครับตัวถ้าเป็นลูกบ้านเองเนี่ยเขาจะมีระบบที่เป็น license plate นะครับอ่านป้ายทะเบียนรถเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแตะการ์ดละเพราะฉะนั้นระบบนี้เขาทันสมัยมากแล้วก็รปภเองเนี่ยก็ยัง standby ตลอด 24 ชั่วโมง CCTV เรียกว่ารอบตัวโครงการเลยทีเดียวนะครับส่วน Facility อื่นๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวถ้าเทียบกับยูนิตทั้งหมดประมาณสัก 160 หลังผมว่าโอ้โหที่นี่ให้พื้นที่ส่วนกลางเยอะไม่ว่าจะเป็น playground แบบนี้นะสำหรับ ครอบครัวที่มีลูกนะฮะสามารถพาลูกมานั่งเล่นมาออกกำลังกายเล่นตรงนี้จะเป็นสมาคมเป็นสังคมของเขาได้นะครับแล้วก็ยังมีโซนอื่นๆด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูสระว่ายน้ำครับ ครับเรียกว่าส่วนกลางเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้คือจริงๆแล้วเขาออกแบบให้เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ภายในโครงการนะฮะก็มีต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมายเขาลงต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งให้บรรยากาศเหมาะกับความเป็นสแกนดิเนเวียนมากๆเลยนะฮะส่วนด้านหลังเองเนี่ยก็เป็นสระว่ายน้ำซึ่งอารมณ์ของเขาคือเป็นสระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ด้านหลังยังมีห้องที่เป็นห้องฟิตเนสอีกด้วยนะฮะที่สำคัญนะฮะครอบครัวที่มีลูกเล็กๆเนี่ยคุณสามารถพาบุตรหลานออกมาเนี่ยเขายังมีห้องเป็นห้อง kids room ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กเล็กๆมาเล่นทำกิจกรรมด้วยกันนะฮะที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราสังเกตตัวถนนโครงการเนี่ยกว้างถึง 12 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นการอยู่อาศัยไม่ต้องกังวลฮะเรื่องการจอดรถหน้าบ้านเพราะฉะนั้นมีระยะการจอดรถการกลับรถอะไรที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วถ้าใครมาชมโครงการในช่วงนี้นะฮะจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเข้ามาสัมผัสโชว์รูมของอีเกียหรือเปล่าแต่เราจะบอกได้เลยว่าที่นี่ความพิเศษของเขาคือเขาเป็นแบรนด์อสังหาแบรนด์แรกของประเทศไทยนะครับที่มีการจับมือร่วมกับทางอีเกียด้วยความที่ได้กลิ่นอายความเป็นสแกนดิเนเวียนเหมือนกันนะเขาก็เลยมีการจับมือร่วมกับทางอีเกียไม่ว่าเป็น mood tone ในการตกแต่งภายในของตัวบ้านในโครงการนะหรือแม้แต่สิทธิประโยชน์ที่ทางลูกบ้านเนี่ยจะได้รับเนี่ยเขาจะได้รับ voucher ที่สามารถนำไปซื้อสินค้าในอีเกียได้นะฮะซึ่งมูลค่าเนี่ยมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้สิทธิประโยชน์แบบนี้นะฮะลองแวะเข้ามาชมโครงการก่อนนะครับ ครับและสำหรับบ้านของโครงการ Sense บางนาสุวรรณภูมินะครับตัวบ้านเขาเนี่ยเขาขายอยู่ 2 แบบก็คือบ้านที่เป็นทาวน์โฮมนะฮะแต่ในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับแบบบ้านแบบอแมนด้านะครับซึ่งเขาเป็นแบบบ้านแบบบ้านแฝดฮะขนาดพื้นที่ประมาณ 39 ตารางวานะฮะพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านทั้งหมดประมาณ 151 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะฮะความน่าสนใจมีเยอะแยะมากมายฮะกับบ้านแบบอแมนด้าแบบนี้เดี๋ยวตามผมไปดูบ้านจริงๆด้านในกันเลยนะครับ ครับจริงๆแล้วความพิเศษเนี่ยฮะจะบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่ ด้านหน้าตัวบ้านเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นบ้านที่มีหน้ากว้างถึง 13 เมตรเลยทีเดียวนะแต่ว่าโซนที่จอดรถเนี่ยเขาจอดรถได้2คันซึ่งส่วนที่เขาเทปูนเป็นพื้นที่จอดรถให้เนี่ยมันกว้างถึง 8.8 เมตรเพราะฉะนั้นจอดรถ2คันเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสบายเลยฮะเปิดมาประตูไม่ชนกันแน่นอนนะครับด้านข้างตัวบ้านเนี่ยจริงๆแล้วโครงการเนี่ยเขา provide เป็นพื้นที่ที่สามารถทำเป็นสวนก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบการดูแลสวนเนี่ยเราสามารถเทปูนทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ด้านข้างตัวบ้านเพิ่มก็ยังได้ฮะและอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของเขาคือเรื่องของดีไซน์บ้านนะถ้าสังเกตบ้านเนี่ย ดีไซน์ของเขาหน้ากากของบ้านเนี่ยมันจะได้อารมณ์แบบสแกนดิเนเวียนมากจะมีความดูรู้สึกว่าเป็นความแบบดูสบายตาความเรียบง่ายแต่ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัวมากๆนะฮะตามมาดูในตัวบ้านกันต่อผมเข้าไปดูมาแล้วผมชอบพาคุณผู้ชมมาดูด้วยกัน เข้ามาดูภายในตัวบ้านกันบ้างนะฮะอย่างที่ผมบอกจริงด้วยความที่เขาดีไซน์ให้เป็นบ้านหน้ากว้างเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยตัวบ้านเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกมากนะฮะลึกประมาณสัก 5.7 เมตรเองนะฮะแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมว่ามันลงตัวมากสำหรับบ้านนะเข้ามาถึงในส่วนตรงโซนนี้ฮะเราจะได้ส่วนของโซนที่เป็น living area นะโซนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกอะไรเนี้ยก็เขาก็จัดให้ดูนะว่าโซฟาเนี่ยจัดเป็นโซฟาแบบนี้ก็ได้ระยะการดูทีวีเนี่ยก็เรียกว่าเหลือเฟือเลยทีเดียวนะฮะจะติดตั้งทีวีติดตั้ง home theater ผมว่าห้องนี้สบายๆนะครับถัดเข้ามาในโซนตรงส่วนของ dining area นะฮะโซนของ dining area เนี่ยตรงนี้เองเนี่ย เป็นพื้นที่ที่อยู่ถัดเข้ามา มันจะเชื่อมต่อกับส่วนที่เราสามารถทำเป็นห้องครัวได้คือด้านหน้าผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาก็เลยจัดวางชุดเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะทานข้าวแบบนี้เลย 6 ที่นั่งนะครับสิ่งที่ได้คือประตูด้านข้างตรงนี้ฮะด้วยความที่เป็นบ้านแฝดนะเราจะมีพื้นที่ด้านข้างเหลือเพราะฉะนั้นด้านข้างตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่สวนที่โครงการเขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้สำหรับภายในตัวบ้านนั้น ตรงนี้มันสามารถเปิดประตูเชื่อมต่อออกไปนะฮะทิศทางการที่ลมพัดเข้ามาเนี่ยมันจะเปิดโล่งมากๆนะฮะเข้ามาสังเกตได้ว่าช่องแสงด้านล่างเนี่ยเยอะมากนะถ้าแบบเราไม่อยากจะเปิดไฟช่วงกลางวันแบบนี้จริงๆแล้วไม่ต้องเปิดก็ได้ผมว่าบ้านมันสว่างทีเดียวนะฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างลงตัวเลยจาก living area เชื่อมต่อมาสู่ dining area แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูที่ครัวกันนะฮะ มาดูต่อกันในส่วนของครัวนะครับนี่ ตรงนี้เองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่โครงการเขาจัดเตรียมไว้ให้นะซึ่งจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่เราสามารถทำเป็นครัวแบบนี้ก็ได้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันเหมาะสมกับการทำเป็นครัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าไม่อยากจะให้มันมีการทำอาหารแล้วกลิ่นควันมันไปรบกวน เราสามารถทำเป็นประตูปิดแบบนี้ก็ได้นะฮะซึ่งผมว่ามันดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ถ้ายิ่งทำเป็นประตูโปร่งแสงแบบนี้นะโอ้โหผมว่ามันทำให้ช่องแสงธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าเข้ามาในตัวบ้านได้ตลอดเวลานะฮะไม่ต้องเปิดไฟก็ยังได้ เพราะว่าประตูตรงนี้เองโครงการเนี่ยเขาทำเป็นประตูบานใหญ่มาให้ แล้วก็ยังมีกระจกเป็นบานกระทุ้งเล็กๆไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบชุดครัวเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราออกแบบชุดครัวอาจจะติด hood แบบนี้ก็ได้นะครับ และตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาก็ built-in ชุดครัวให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า เราสามารถ built-in ที่เชื่อมต่อยาวแบบนี้เต็มพื้นที่เลยก็ยังได้นะครับ เพราะฉะนั้น ห้องครัวเนี่ยผมว่าระยะการใช้งานเรียกว่ากว้างเลยทีเดียวนะ ถ้าคุณจะทำอาหารหลาย ๆ อย่างโอ้โหห้องนี้ลงตัวมาก ๆ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นเรื่องควันอะไรอย่างที่บอกคือมันระบายอากาศได้ดีมาก ๆ นะครับ ตัวบ้านเองเนี่ยจริงๆเขาออกแบบเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างดีนะฮะอย่างด้านล่างเองเนี่ยก็จะมีห้องนอนที่อยู่บริเวณด้านล่างแล้วก็ห้องน้ำด้วยนะฮะห้องด้านล่างเนี่ยก็มีความพิเศษเหมือนกันนะมันไม่ได้เป็นห้องที่เล็กจนเกินไปเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันห้องนอนล่างกันครับ นี่คือห้องนอนที่อยู่บริเวณชั้น1นะฮะโครงการเนี่ยเขาวางเตียงแบบ3ฟุตมาให้ดูว่าถ้าวางเตียง3ฟุตแล้วเนี่ยมีพื้นที่เหลือๆเลยนะครับตรงนี้สามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าแบบบานปิดก็ได้นะแต่ว่าเขาให้ดูเป็นบานเปลือยนะฮะแล้วก็ระยะปลายเตียงเองเนี่ยยังสามารถวางโต๊ะทำงานได้ด้วยนะครับผมว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัวแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่เป็นกระจกบานใสแบบนี้นะฮะมันทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสาดส่องเข้ามาภายในห้องนี้ได้อย่างไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะฮะผมว่าห้องนี้ฟังก์ชันดีมากเหมือนกันนะครับ ครับและก่อนที่เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะฮะผมอยากให้ดูลูกเล่นฟังก์ชันที่เขาใส่เข้ามาอย่างตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาก็เจาะเป็นช่องแสงอย่างนี้เป็นกระจกนะแล้วก็ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาเพราะฉะนั้นการเดินขึ้นลงเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมืดแล้วดูไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะฮะแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยมีอีกจุดหนึ่งนี่ เป็นลิ้นชักที่อยู่ใต้บันไดโครงการเขาก็ค่อนข้างเข้าใจพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำเป็นลิ้นชักซึ่งเราสามารถเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราต้องใช้งานนะครับก็อย่างผมนะผมว่าผมเก็บถุงเท้าสบายเลยนะฮะ ตัวบันไดเองเนี่ยก็เป็นบันไดไม้นะครับผมดูแล้วเนี่ยก็มันมีความรู้สึกว่าโอ้โหหรูหราแล้วก็ได้ฟีลลิ่งของความเป็นธรรมชาติที่ดีเลยทีเดียวนะฮะกลมกลืนกับความเป็นโครงการที่เป็นดูแลเรื่องความเป็นธรรมชาติอย่างตัวโครงการนี้เลยนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นสีของไม้เนี่ยมันทำให้บ้านรู้สึกมีความอบอุ่นเป็นธรรมชาติเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะฮะด้านบนเองเนี่ยสังเกตว่าโถงตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่ใช้สอยที่ใช้ร่วมกันได้มากนะเพราะฉะนั้นมันพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยมันก็จะเป็นการกระจายเข้าห้องนอนต่างๆนะซึ่งห้องนอนนี้เองเนี่ยมันเป็นห้องนอนที่ไซส์ขนาดเท่ากับห้องนอนด้านล่างเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะเปลี่ยนห้องนอนนี้เป็นห้องนอนลูกสำหรับลูกคนเล็กที่ไม่ได้ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากนักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ถัดต่อมาเนี่ยมันคือห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำกลางของห้องชั้น2เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ห้องนอนด้านนี้กับห้องนอนเล็กด้านนี้นะครับก็สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันที่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลงไปอยู่ข้างล่างนะฮะกลับมาดูห้องนอนที่3นะห้องนอนที่3นะครับว่าอย่างบ้านนี้เราบอกแล้วมี4ห้องนอนห้องนอนนี้เนี่ยมันก็คือห้องนอนที่อาจจะเหมาะสำหรับลูกคนโตนะครับหรือว่า คนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าโครงการเนี่ยเองเขาก็ลองบิว เตียงแบบนี้มาให้นะแต่ถามผมนะครับห้องไซส์ขนาดนี้จริงๆวางเตียงได้ทุกขนาดเลยนะฮะสามารถบิวเป็นชุดทำงานนั่งชุดทำการบ้านแบบนี้ได้นะครับมุมต่างๆเนี่ยหันออกไปทางด้านหน้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแสงที่อยู่ตรงด้านบ้านเนี่ยมันจะสาดเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวระยะเองเนี่ยจากความสูงจากพื้นถึงฝ้านะครับในทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยความสูงจากพื้นถึงฝ้าประมาณ 2.6 เมตรนะฮะมันทำให้ตัวบ้านเนี่ยเขาดูโปร่งมากขึ้นครับมาดูที่ Master Bedroom กันบ้างนะฮะตัว Master Bedroom เองผมว่าโอ้โหได้พื้นที่ใช้สอยที่แบบเต็มที่เลยนะฮะสมเป็น Master Bedroom นะครับตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาวางเตียงแบบ Queen Size มาให้แต่สังเกตได้ว่าพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยเรียกว่าเหลือๆเลยทีเดียวนะฮะจะบิวเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะแขวนทีวีเพื่อให้มีระยะการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับพื้นเนี่ยตรงนี้เราก็ยังได้เป็นพื้นลามิเนตเหมือนกันในทุกๆห้องนอนนะฮะความพิเศษของห้องนี้คือตัวกระจกแบบนี้ฮะ ตัวนี้คือหน้าต่างที่สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้สังเกตว่าพอเปิดออกไปเนี่ย มันจะได้ทั้งลมทั้งแสงธรรมชาติที่เข้ามาภายในห้องนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเจอกับโครงการแบบไหนนะที่เขาใช้ พื้นที่แบบนี้หรือว่าให้หน้าต่างแบบนี้มานะครับระยะความสูงจากพื้นถึงฝ้าก็มา 2.6 เมตรเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นช่องแสงธรรมชาติก็เยอะความสูงก็ระดับดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างโปร่งนะฮะผมว่าใครที่อยู่ห้องนี้ต้องชอบมากๆนะฮะ จริงๆพื้นที่มันค่อนข้างเหลือๆเลยนะโครงการเขาก็ยังให้ทำให้เห็นว่าตรงนี้เราสามารถวางเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันตรงกับหน้าต่างนะครับหน้าต่างเป็นกระจกบานใสถ้านี้เองเนี่ยโครงการเขาก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้มาให้นะผมดูแล้วเนี่ยก็เราสามารถบิวเป็นแบบไหนก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาเป็นพื้นที่เปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อเป็นตู้ลอยมาวางก็ได้นะครับหรือว่าจะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าที่มีความสูงจากพื้นถึงฝ้าแบบเต็มๆแบบนี้ก็ยังได้นะครับมาดูห้องน้ำกันนะฮะและสำหรับห้องน้ำที่อยู่ใน Master Bedroom นะฮะจริงๆแล้วเขาแยกฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างดีนะฮะเพราะอย่างตรงนี้เองเนี่ยที่เป็นโซนเปียกที่เราอาบน้ำนะครับเขาก็ยังมีธรณีที่ยกสูงขึ้นมานะฮะเพราะตรงนี้การที่เราอาบน้ำเนี่ยมันจะไม่มากวนในส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนแห้งตรงด้านนี้นะครับส่วนฝั่งนี้เราส่วนใหญ่เราจะเป็นล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำเป็นหลักเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่ค่อยเปรอะเปื้อนเท่าไหร่นะฮะสุขภัณฑ์ต่างๆอะไรเป็นของคอตโต้นะครับแล้วก็ติดตั้งกระจกเงาแบบนี้มาให้นะครับผมครับสำหรับโครงการ Sense บางนาสุวรรณภูมิจากบริษัท Real Asset Development นะฮะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะฮะที่ตั้งอยู่บนทำเลเรียกว่าเป็นทำเลยอดนิยมเลยสำหรับคนที่มองหาที่อยู่อาศัยในย่านบางนาใกล้ๆสุวรรณภูมิแบบนี้นะฮะตัวโครงการเนี่ยอยู่กิ่งแก้ว 29 นะแต่ผมว่ารู้สึกว่าโซนนี้เนี่ยการขับรถค่อนข้างง่ายเลยนะฮะมันลูกค้าหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นโซนพระราม 9 เองนะหรือโซนบางนาสุวรรณภูมิเองเนี่ยผมว่าที่นี่เองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีความน่าสนใจนะครับเพราะด้วยทำเลการขับรถค่อนข้างง่ายแล้วก็เชื่อมต่อในถนนสายหลักๆได้เชื่อมต่อทางด่วนมอเตอร์เวย์อะไรก็สะดวกฮะแล้วก็ใกล้สนามบินนะฮะส่วนเรื่องของการอยู่อาศัยการช้อปปิ้งการซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากมายนะไม่ว่าจะเป็นโซนบางนาหรือโซนศรีนครินทร์เองลาดกระบังเองก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะตัวโครงการเนี่ยมีความพิเศษด้วยความที่เขาเป็นทาวน์โฮมที่ขนาดค่อนข้างเริ่มต้นค่อนข้างใหญ่ 28 ตารางวาเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีในท้องตลาดนะฮะแล้วก็เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้างถึง 8 เมตรเลยทีเดียวส่วนบ้านแฝดเนี่ยก็ได้บ้านแฝดที่เป็นอารมณ์บ้านเดี่ยวเลยทีเดียวนะฮะฟังก์ชันการใช้งานบ้านค่อนข้างลงตัวแล้วด้วย mood tone ความเป็น modern สแกนดิเนเวียนนะใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติความร่มรื่นแบบสแกนดิเนเวียนนะฮะดีไซน์เก๋ๆดูเรียบง่ายแต่ว่ามีอะไรอะไรเนี่ยผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีความน่าสนใจนะสำหรับบ้านนี้ตอนนี้ราคาเริ่มต้นที่ 4.5 ล้านนะครับค่าส่วนกลางเนี่ย 45 บาทต่อตารางวานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ลองเข้ามาดูฮะว่า Product แบบนี้ราคาเริ่มต้นประมาณนี้เป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาหรือเปล่านะแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยโครงการนี้ผมว่าให้ must have ครับ